วันนี้จะมาบอกวิธีทำไข่เค็มแบบง่ายๆ เอาไว้ทำกินเองที่บ้าน ผมใช้เป็นไข่เป็ดสุขภาพดีจากบ้านป้าบุญมีที่เดลิเวอรี่มาส่งถึงบ้าน แล้วน้ำเกลือที่ผมต้มก็จะมีอัตราส่วน 3 ต่อ 1 คือน้ำ 3 ส่วนเกลือ 1 ส่วน แล้วก็ล้างทำความสะอาดเปลือกไข่ให้ดี อย่าให้มีขี้ติด หลังจากรอให้น้ำเกลือเย็นตัวลง แล้วก็เปลือกไข่แห้งดีก็เอามาเรียงใส่ไว้ในโหล แล้วก็เติมน้ำเกลือลงไปให้ท่วมไข่ ปิดฝาหาที่เก็บแบบไม่เดินไปเตะโหลแตกก็พอ แล้วอันที่จริงไข่ดาวเค็มนี่เขาบอกแค่ 7 วัน แต่วันนี้มันน่าจะเป็นวันที่ 9 เข้าไปแล้ว แต่ถ้าจะทำเป็นไข่เค็มแบบต้มเขาก็ว่า 2 อาทิตย์ ไอ้ที่แบบว่าเขาว่าเขาว่าก็เขาว่าทั้งนั้น ทางที่ดีมันก็ต้องลอง เมนูวันนี้ผัดเผ็ดไก่หน่อไม้ ปลาช่อนแดดเดียว ไข่ดาวเค็ม